สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทัวร์คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ว่าคณะของเราจะมีอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ที่ที่เรากำลังเดินนะคะ เป็นทางเดินฟุตบาทที่จะเดินไปตึก LA หรือตึกคณะศิลปศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยบริเวณโดยรอบนะคะรายล้อมไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติ สามารถมานั่งพักผ่อนหรือนั่งทำงานได้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตึกคณะศิลปศาสตร์ หรือที่เรียกกันว่าตึก LA ตึกชมพูกันนั่นเองค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะก็จะเป็นโรงจอดรถสำหรับนักศึกษา อาจารย์และบุคลากรของคณะศิลปศาสตร์ค่ะ พอข้ามจากตึก LA มานะคะ ก็จะเป็นร้านขายของค่ะ มีทั้งขนม ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ สุกี้ และอีกมากมายค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์นะคะ คือร้านแม่เก๋นั่นเองค่ะ ถัดจากร้านแม่เก๋นะคะ ก็จะเป็นโรงอาหารของคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะขายเป็นกับข้าวซะส่วนมาก แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร้านน้ำปั่นค่ะ นี่นะคะก็โรงอาหารก็กว้างขวาง มีนักศึกษาจากคณะอื่นมาทานบ้างค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นครัวในแดงแล้วก็แจ่วน้ำปั่นค่ะ น้ำปั่นอร่อยมากนะคะร้านนี้ ตัดภาพมาที่ร้านค้าอีกแห่งหนึ่งในคณะศิลปศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นหมาดเล็กๆที่ขายกล้วยปิ้ง น้ำ แล้วก็มาม่าขนมนมเนย ก็เป็นที่ที่นักศึกษาทุกคนจะมาซื้อก่อนเข้าเรียนทุกเช้าเลยค่ะ บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อน ทำงาน พูดคุยกันของเหล่านักศึกษานะคะ เวลาว่างก็จะมานั่งรวมตัวกันที่จุดนี้ค่ะ บรรยากาศดีมาก แต่ก็มีแดดมากเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสโมสรนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์นะคะ บริเวณโดยรอบก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับนักศึกษา และสามารถจัดกิจกรรมได้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นโรงจอดรถของคณะศิลปศาสตร์นะคะสำหรับนักศึกษาและผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนค่ะ บริเวณนั่งเล่นนี้นะคะ จะอยู่หน้าตึกสโมสรคณะศิลปศาสตร์ค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นและก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลานไว้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นไว้จัดซุ้มรับปริญญา หรือสามารถเตะฟุตบอลได้ด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย